กิน น้ำแกงไข่น้ำ ตอนกลางวันใส่กับใส่กระป๋องพลาสติกเนาะ แม่งยกขึ้นมาหกเต็มบ้านเลย เรานึกว่าใส่ กระปุกพลาสติกมีฝาปิดมันจะอยู่ไม่อยู่นะคุณผู้ชมขนาดเราใส่ถุง น้ำแกงหกเต็มบ้านไปหมดเลย น้ำแกงไข่น้ำ ขาไม่มีแรงขาเป็นอัมพาต ขาห้องก็ ยกไม่ขึ้น ขาข้างขวา เดินแล้วเจ็บมากฝ่าเท้า ในตู้เย็นมีต้มยำขาหมูมีไข่พะโล้ มีแกงป่าเนื้อนะยังไม่ได้กินนะ แล้วก็ ล้นฟ้า พี่แขกเขาฝากให้ล้นฟ้าเลยเอาเอาจากกุนเชียงให้มันไข่พะโล้ไว้กินเอง อย่าไปยกไปยกข้าว กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อ เผ็ดมาก หมอก็บอกไม่เอามัน ใส่ใบกะเพราเยอะๆและนี่ก็จะเป็น ผัดถั่ว ผัดถั่วกับหมูกรอบนี่คุณผู้ชม ถั่วกับหมูกรอบ ผัดพริกแกงถั่ว หมูกรอบ ไม่ทำแล้วตา อายุหกสิบสี่เราบรรตายแล้วไม่ทำอะไรแล้ว ข้าวมันไก่เมื่อวาน กินหมดแล้ว กินหมดแล้วค่ะ แม่สรุปพิธาได้เป็นนายกไหม รอศาลตัดสินอ่ะ ตอนนี้วิษณุก็ออกมาพูดเป็นลางๆแล้ว วิษณุ นิติบริกร เขาบอกอาจจะต้องเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ ประยุทธ์ก็รักษาการไป ประยุทธ์อะ รักษาการไปเรื่อยๆ อืม งบประมาณใช้กี่พันล้านก็พิธาจ่าย พิธาทำเป็นคนจ่าย อยู่ที่ศาลตัดสิน ถ้าศาลตัดสินว่าไม่ผิดก็ พิธาเป็นนายก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ประยุทธ์ก็ยังรักษาการอยู่ ประยุทธ์ก็ถึงโกรธพิธาไง กกตยังไม่ได้รับรองเข้าไปก้าวก่าย แล้วก็ยังไม่ได้โปรดเกล้า ต้องกกตรับรองก่อน เลือกตั้งประธานสภาก่อนเลือกนายกก่อน แล้วเลือกนายกเลือกครม.เสร็จแล้วก็ค่อย ให้รอสิบ ลงพระปรมาภิไธยก่อน เพราะว่าอยากทำงานไง ยึดพื้นที่สื่อไปวันๆไง แต่อุ๊งอิ๊งเขาเก็บตัวเงียบ ไม่ต้องรอเก้าสิบวันหมายถึงว่าสิบสาม กรกฎาคมกกตรับรองห้าร้อยคน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เลือกประธานสภา เลือกนายกต้นเดือนสิงหา เลือกนายกกับต้นเดือนสิงหา เออเลือกครม.ประมาณวันที่สิบเอ็ดสิงหา แต่เราก็ต้องเข้าต้องทูลเกล้าก่อน รอสิบลมพระปรมาภิไธยเสร็จ เข้าเฝ้า ต้นเดือนกันยารัฐบาลแถลงนโยบาย วันนี้พิธาโต้ตอบประยุทธ์บอกว่า ประยุทธ์นั่นแหละสมควรลาออก ยังลาออกไม่ได้ เพราะต้องดูแลบ้านเมือง รักษากรรม เพราะตอนนี้ยังไม่มี รัฐบาลเนาะ ประธานสภาใครเหมาะ ทางก้าวไกลยังไม่เห็นเสนอใครมาเลย บอกว่าจะเสนอโรมรังสิมันโรมรังสิมัน อายุยังน้อยไป แต่ถ้าคนเหมาะ นายแพทย์ชลน่านก็เหมาะ ประยุทธ์เป็นซวย มันเป็นรัฐบาลก็มีโควิด สี่ปีแล้วที่มันเป็นรัฐบาล ทั่วโลก เข้าใจหรือเปล่า ทั่วโลกเขาก็ล้มละลายกันหมด ตอนนี้อเมริกาล้มละลาย เยอรมันล้มละลาย เพราะมันมีสงครามไง ไม่ลงหรอก ผัดถั่วอร่อยมาก ผัดพริกขิงถั่วหมูกรอบ แต่ข้าวเขาแฉะไง ข้าวเขาแฉะเลยทำให้กินแล้วไม่อร่อย ข้าวแฉะมาก วันนี้ทนายอานนท์ โพสต์สั้นๆแบบพวกกูไม่ยอม ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เกี่ยวกับรัฐบาลแห่งชาติที่สวจะเด็ดพูดหรือเปล่าสวจะเด็ดไง เสนอบอกว่าให้ทุกพรรคร่วมกันเป็นรัฐบาล ให้ทุกพรรคร่วมกันเป็นรัฐบาลไม่มีฝ่ายค้าน น่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็ ทนายอานนท์บอกว่า พวกกูไม่ยอม อืม ผัดพริกแกง ถั่วกับหมูกรอบ ข้าวแฉะกินไม่ลง ข้าวมันแฉะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วคุณผู้ชมอิ่มแล้ว แขนข้างนี้แม่ไม่มีแรงยกไม่ขึ้น และขาข้างขวาเดินไม่ไหวเจ็บ เจ็บมาก ขาขา มันจะเป็นอัมพาต เหมือนกับจะเป็นอัมพาต <coughs> โอ้ย สีตา ส่วนข้อเสนอรัฐบาลแห่งชาติสวจะเด็ดบอกงดใช้รัฐธรรมนูญมาตราเดียว ไม่ต้องให้สวสองร้อยห้าสิบคนโหวตนายกก็ได้ รัฐบาลแห่งประชาชนแล้ว ก็ได้รัฐบาลแห่งประชาชนแล้ว ก็เห็นด้วยกับ สิทธาธิวารีไม่เห็นด้วยกับสวจะเด็ดนะ ไร้สาระ คือแบบไร้สาระมาก คือคราวนี้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องมีสวเลย ไม่ต้องมีสวเลย แก้รัฐธรรมนูญไม่ต้องมีสวยกเลิกสวไปเลย เขาบอกว่า กสิกรล่ม ติดเทรนประเทศไทยหลังช่วงเย็นที่ผ่านมา แอปของธนาคารล่มไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ พอดีแม่เพิ่งโอนค่าซ่อมรถไปสี่หมื่นสอง เมื่อคืนก็โอนค่าติดกล้องวงจรปิดไปสามหมื่นสี่ อาทิตย์ก่อนก็โอน ค่าเครื่องซักผ้าไปสามหมื่นเจ็ดกว่า มีแต่ใช้เงินทั้งนั้นเลยแม่ ดีว่าแม่โอนเรียบร้อยแล้ว ตำรวจรวบตัวดิสโก้ เจ้าแม่อีติ๊กเก็ตขายตั๋วทิปคอนเสิร์ต วงแบ็คพิงค์โอ้ยอีนี่อีเลว อีสิบแปดมงกุฎอีสัตว์ เขาบอกว่ามันมีหมายจับ ฉ้อโกงเป็นร้อยร้อยคดีเลยนะ อีดอกนี่แหละค่ะ ช่วงนี้มันเป็นโรงเรียนเปิดเทอมเนาะ คนไม่มีตังค์ คนต้องเอาเงิน ไปใช้จ่ายหมดโอ้ยปีนี้ เอ็ม ยู ที อ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย บึงกาฬ สวยแพงทั้งนั้นเลย ดูเด็กคุณผู้ชมสวยมาก ใช้แอปหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ็ม ยู ที บึงกาฬ สิริกัญญาแจง สื่อสารไม่ชัดเจน ปมแสดงวิสัยทัศน์ ขอใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ พิธาเผยมั่นใจสิริกัญญาเกินร้อย รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลทีมเศรษฐกิจนะ สุทินจะสว ชงตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ถามกลับแล้วจะมีการเลือกตั้งทำไมถูกต้อง อันนี้ไม่เห็นด้วยกับสว ไม่เห็นด้วยกับจะเด็ดเด็ดขาด ไม่เห็นด้วยกับจะเด็ดไม่เห็นด้วยกับจะเด็ด ไม่เห็นด้วยกับจะเด็ด สาวสอง ลูบคมผู้กองหนุ่ม แอบถ่ายกระบองหลวงขณะอาบน้ำปล่อยลงทวิตเตอร์เออสาวสองนี่ก็เหี้ยมากเลยเนาะเลวมากๆเลย เออเลวมากๆ แอมไซยาไนด์เปิดตัวครั้งแรกขึ้นศาล คดีฟ้องหมิ่นประมาทนะ โอ้ยนางฟ้อง ผู้ชายคนนั้นน่ะ โอ้โห แต่ ฟ้องละพีในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย ดูสายตานางสิ ดูสายตานางสิอาฆาตแค้น อันนี้บอกว่า if you don't know the fact, you have to stop talking America ทำไม ฉันพูดอเมริกา ฉันไม่ได้บอกทั้งประเทศ ฉันหมายหมายถึงธนาคารล้มละลายตั้งหลายธนาคาร หรือเธอจะมาตอแหลว่าไม่จริง ก็อเมริกามันมีสามธนาคารที่ล้มละลายอ่ะ เศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้มันแย่ ทำไมจะพูดไม่จริง ทำไมกูจะต้อง stop มึงนั่นแหละไม่ต้องเข้ามาดูรำคาญ เออ มึงเข้ามาดูทำไมอ่ะ รำคาญ อเมริกามันธนาคารล้มละลายสามแห่งจริง ๆ มึงจะมาตอแหลทำไมอ่ะ เออ